ศาสนาพุทธของเราได้เสื่อมไหม คำตอบก็คือศาสนาพุทธของเราไม่เคยเสื่อมเลย ยังคงอยู่แบบนั้นเสมอมา แต่ที่เสื่อมก็คือจิตใจของมนุษย์นั่นเองที่เสื่อม เสื่อมโทรมในคุณงามความดีในกุศลกรรมนั่นเอง เช่นเวลาที่มนุษย์มีความทุกข์เกิดขึ้น มีความไม่สบายใจ ไม่มีเงินทองใช้ ก็มักจะไปไหว้วอนขอพรองค์เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พญานงพญานาค ต้นไม้ตะคงต้นไม้ตะเคียน เจ้าพ่อนั้นเจ้าแม่นั้นนั่นเอง ซึ่งไม่ตรงกับคำสอนของพระพุทธเจ้าเลย ขอเพื่อให้ถูกหวยเพื่อให้มีโชคมีลาภนั่นเอง องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสว่าในโลกใบนี้ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดที่จะบันดาลให้ชีวิตเราเจริญรุ่งเรืองไปได้ นอกจากบุญบารมีที่เราสั่งสมมาในอดีตชาติ แล้วก็มามีพระดูดวงพระดูหมอต่อดวงชะตงดวงชะตา อืม ต่อมาก็อาบน้ำมงอาบน้ำมนต์ เป็นการเปลี่ยนคำสอนพุทธเจ้า แบบนี้แหละจิตใจมนุษย์ที่เสื่อมพาให้ไปตกนรก บางคนก็บอกว่าลบหลู่ระวังจะเกิดวิบัติ อันไหนที่มันไม่ตรงกับคำสอนพระพุทธเจ้า เราควรที่เราจะชี้แจงให้มันถูกต้องนะทุกคน นะ ประมาณนี้นะครับทุกท่าน